เอาว่าไงหมอว่าไง ด็อกเตอร์นี่ด็อกเตอร์
คราวที่แล้วนะคะหลวงตาบอกว่าให้กลับไป พิจารณากาย ให้ลงสุดท้ายให้สุดท้ายให้มันเหลือเป็นธาตุให้ได้ แต่มันจะมี อนุสัยที่ว่าชอบไปอยู่ เบาสบาย แต่หลวงตาบอกว่าถ้าพิจารณาในตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ประโยชน์ ก็ต้องให้รอจังหวะว่าเมื่อไหร่ที่รู้ว่า เราปกติเราค่อยพิจารณา ทีนี้ ก็ยังไม่ทราบว่าตรงไหนมันปกติชัดเจนนะคะหลวงตา
ไม่ใช่ปกติหมายถึงว่า ถ้าเราพิจารณาไปได้ก็พิจารณาโดยไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็พิจารณากายพิจารณาความตายพิจารณาสังขารไม่เที่ยงก็พิจารณาไปได้เลย แต่ถ้ามันฟุ้งซ่านมันก็ต้องให้สงบซะก่อน โดยมีเครื่องล่อไว้อย่างหนึ่งก่อนเช่นพุทโธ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 เป็นเครื่องล่อไว้ไม่ให้ฟุ้งซ่าน แต่เมื่อไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็ พิจารณาที่ในสติปัฏฐานสี่กายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเหตุพินิจจังทุกขังอนัตตา
ก็ทำอยู่บ้างนะคะหลวงตา เพราะว่า มันคล้ายๆมันก็มี เหตุการณ์ที่ทำให้คิด ที่ทำให้พิจารณาตรงนี้ค่ะเรื่องความตายเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ ทำอยู่บ้าง ซึ่งก็ปกติ จะสวดมนต์นะคะสวดแผ่เมตตา ที่ได้ไลน์ถามหลวงตาว่า เวลาออกกำลังกายตอนเช้าจะไปเดินทุกวันนะคะ แล้วก็จะมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อระหว่างที่เดินบางครั้งก็จะสวด บทพุทธังเมตตังนะคะ แผ่เมตตาไปด้วย เดินไปด้วย แล้วเวลาที่มาเหยียดกล้ามเนื้อหรืออะไรพวกนี้นะคะก็จะใช้ เหยียดไปแต่ว่าใจก็สวดไป ก็จะทำอย่างนี้อยู่ทุกวันนะคะหลวงตา
ต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ว่าทำไมพุทธเจ้า ให้พิจารณา สติปัฏฐานสี่ ให้มีสติสัมปชัญญะ หรือสติปัญญาพิจารณาเห็นว่ากายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมในร่างกายจิตใจของเราเนี่ยหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ให้เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตนคงที่ จะได้ไม่หลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของของเรา นี่คือวัตถุประสงค์สำคัญ ว่า พุทธเจ้าตรัสว่าทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ทางอื่นนอกจากนี้ไม่มี ฉะนั้น ต้องพิจารณา ร่างกายจิตใจเรารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวตนคงที่ เป็นสังขารที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นทุกข์ไม่ใช่เป็นสุข แล้วก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ไม่มีตัวตนของเรามาแต่แรกไม่มีตัวเราของเรามาแต่แรก แล้วต้องเราเกิดมาจากความไม่มี ไม่มีตัวตนไม่มีตัวเราไม่มีจิตของเราไม่มีใจของเรา แล้วก็ต้องดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีความมีมีมาจากความไม่มีแล้วก็ต้องดับกลับคืนไปสู่ความไม่มี แต่เนี้ยที่หมอปฏิบัติผ่านมาเนี่ย มันผิดคือหมอไป เอาตัวตนเนี่ยไปจับความว่างโล่งโปร่งเบาสบายเป็นเครื่องอยู่ของใจเครื่องอยู่ของชีวิตขาดไม่ได้ถ้าขาดแล้วมันจะตาย ถ้าต้องจับอารมณ์นี้ไว้ให้แน่นยึดไว้เสพอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายตลอดเวลาถ้ารู้สึกว่า มันไม่ได้เสพ ความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายแล้วเหมือนจะตายให้ได้มันก็ไม่ยอมทิ้งหลายปีเต็มที แล้วหมอก็จะ ปฏิบัติอยู่แค่โปร่งโล่งเบาสบายโปร่งโล่งเบาสบาย ปัญหามันคือเลยเป็นเวลานานมาหลายปีเป็นสิบสิบปี แล้วมันจะตายฟรีหลวงตาสงสารหรอก มันจะตายฟรีเพราะว่ามันไม่ได้จับได้จริงหรอกโปร่งโล่งเบาสบายมันเป็นการบิ้วอารมณ์สร้างอารมณ์ขึ้นมามันไม่ใช่เป็น โปร่งโล่งเบาสบายจริงๆหรอก บิ้วอารมณ์สร้างอารมณ์ขึ้นมา แล้วก็ เหมือนดาราเขาจะแสดงหนังละครเขาก็ต้องบิ้วอารมณ์ นี่เราไปสร้างมาไม่ใช่ความจริงไปสร้างอารมณ์บิ้วแล้วก็ แล้วแถมยึดถือเป็นตัวเป็นตนเอาตัวเราไปเสพอารมณ์นั้นแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเราขาดอารมณ์นั้นไม่ได้ แล้วมีหลายคนไปปฏิบัติแบบนั้นเนี่ย เยอะมากถึงหลวงตาว่าถึง 80-90% ผู้ปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ไปจับไปเสพอารมณ์ หนีทุกข์ไปหาสุขหนีหยาบไปหาละเอียดหนีหยาบไปติดละเอียด ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นพุทโธพระอาจารย์ใหญ่ท่านว่า ระวังใจเมื่อจำธรรมละเอียดจะเบียดให้ไปติดเฉย มันก็จะไปติดนิ่งจิตเฉยโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าไม่เกิดประโยชน์อะไรปฏิบัติตายไปเยอะแยะแล้วมันไม่ไปยังไง จิตกำลังสีจิตออกมาก็ดำหมองคล้ำมืดเศร้าหมองแล้วก็ซึมเศร้า ปฏิบัติกันหลายปีก็เป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายตายไปแล้วก็กลายเป็นผีหรือเปรตเป็นพวกกายโปร่งแสงกระเด็นออกมาร้องห่มร้องไห้ด้วยความทุกข์ เพราะว่าไอ้อารมณ์ที่บิ้วอารมณ์ไม่โปร่งโล่งเบาสบายมันบิ้วไม่ได้จริงพอมันตายแล้วมันก็จับอารมณ์นั้นไม่อยู่ก็ จมสู่อบาย เพราะว่าถ้าทุกขณะนั้นมีชีวิตอยู่ด้วยรังสีจิตที่ดำหมองคล้ำซึมเศร้ามันเป็นภพของอบายตายไปก็ต้องไปอบายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก นั้นไอ้ทางเดินของจิตพวกนี้มันบอกถึงว่าพวกท่านปฏิบัติกันมาผิดถูกยังไง นั่นเนี่ยหลวงตาสงสารหมอหรอกว่ามัน หมอปฏิบัติมานานมากละ เป็นหลายสิบปีแล้วยังมาจมติดอยู่กับอารมณ์ที่มันไม่ใช่ไร้มันไร้สาระที่มันจับไม่ได้ยึดไม่ได้มันไม่ใช่ของจริง แต่หมอก็ยืนยันว่ามันเป็นชีวิตเลยอันนั้นน่ะอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบาย มันเสพถ้าไม่เสพมันจะตายเหมือนยาเสพติด หลวงตาก็พยายามจะแก้ให้มาพิจารณาที่ร่างกาย เพราะว่าถ้าไปดูจิตมันจะติดว่างอยู่นั่นแหละ มันไม่ได้ดูจิตดูจิตอะไรแล้วอันนั้นน่ะมันไปติดอารมณ์ว่างไปเสพอารมณ์ มันต้องมาแก้ที่การพิจารณากายเอาหยาบมาแก้ที่ติดละเอียด มาให้มาพิจารณากาย พิจารณากายวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เข้ามาสู่สติปัฏฐานสี่เนี่ยที่พระเจ้าตรัสว่าทางนี้ทางเดียวที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้คือ ให้เอาพิจารณากายร่างกายเราแล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณฝ่ายนามรูปกับนามเนี่ย คือ ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่เป็นตัวตนคงที่ อย่าไปหลงยึดมั่นว่าเป็นตัวเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา เนี่ยต้องการให้มันรู้ซึ้งถึงใจว่ามันไม่ใช่ตัวตนคงที่พิจารณาซ้ำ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 ตั้งวันทั้งคืน24ชั่วโมงยกเว้นแต่หลับไปพอรู้สึกตัวกับพิจารณามันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยให้เห็นว่าร่างกายเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้วที่เห็นสัจธรรมความจริงว่ามันความแก่ความเจ็บความตายผุพังสลายกลับคืนสู่ธาตุดินน้ำลมไฟ มันก็พิจารณาอย่างเงี้ยต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ขาดสายเนี่ย พอจิตใจมันค่อยๆ เห็นความจริง มาใจอ่ะมันรู้ความจริงตอนแรกๆก็พาจิตใจไปหาความจริงก่อนไปรู้ความจริง แล้วต่อไปใจมันก็เห็นความจริงเองมันก็ปลงปล่อยวางวาบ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 ตั้งแต่หัวจรดเท้า พอใจมันเห็นความจริงมันปล่อยวางหมดวาบวาบวาบมันก็ระเบิดอวิชชาออกจากข้างในอ่ะระเบิดโลกธาตุระเบิดความหลงอ่ะ มันมีเหมือนอะไรมันระเบิดออกมาจากตัวเลยแล้วก็ร่างกายหายไปทั้งตัวเลย เหลือแต่จิตเกิดดับอยู่ในความว่างของ เพราะไม่มีร่างกายแล้วก็จิตเกิดดับอยู่ในความว่างของธรรมชาติ แล้วก็เห็นจิตเกิดดับจิตก็ไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปัญญาของใจอ่ะมันเห็นว่าจิตไม่เที่ยงจิตเกิดดับอาการของใจหรืออาการของจิตไม่เที่ยงไม่เที่ยงหรือจิตนั่นเองที่แสดงกิริยาอาการทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกปัจจุบันขณะ ไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงกันนั้นมันก็ปล่อยวางใจมันก็ปล่อยวางเอง โลกธาตุก็ ระเบิดสะเทือนเรือลั่นอีกคนหนึ่ง เนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็ ทั้งกายและจิตก็หายไปเหลือแต่ผู้รู้อย่างเดียว เหลือแต่ผู้รู้ลอยเด่นเป็นอิสระไม่เหลืออะไรเลยทั้งกายและจิต ในจักรวาลนี้ทั้งหมดทุกอย่างเหมือนในจักรวาลนี้หายไป ทั้งหมดเลยในจักรวาลไม่เหลืออะไรเลยสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ผู้รู้ลอยเด่นเป็นอิสระแล้วก็เห็นว่าผู้รู้นั่นเองก็ไม่เที่ยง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  ผู้รู้นั้นก็ไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ที่พยายามยึดถือผู้รู้เป็นตัวเราเป็นของเราก็เห็นว่า ความคิดความรู้สึกว่าเป็นตัวเราของเราที่ไปยึดผู้รู้นั้นไม่เที่ยง ไม่ใช่ว่าไปดูผู้รู้ไม่เที่ยงไอ้ผู้ที่ไปดูผู้รู้ไม่เที่ยงที่รู้ว่าไอ้ที่ว่าเรานี่แน่ ที่ไปยึดผู้รู้พยายามยึดผู้รู้ให้อยู่ไอ้นั่นไอ้เราเนี่ยไม่เที่ยงแต่ไอ้ผู้รู้เนี่ยมันไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างอะไรหรอกผู้รู้เดิมแท้ธรรมชาติเดิมแท้ไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างไม่มีสัญลักษณ์อะไรไม่มีอะไรเกิดดับแต่มันจะปรากฏมีตัวเราอยู่ในผู้รู้ ว่าเราเนี่ยผู้รู้เป็นเราเราเป็นผู้รู้ไม่ยึดกาย เป็นตัวเราเป็นของเราก็ไม่ยึดอาการของจิตเป็นตัวเราของเราสุดท้ายก็ยึดผู้รู้กายและผู้รู้จิตว่าไม่เที่ยงแต่ผู้รู้นั้นเที่ยง นั้นพอดูไปดูพิจารณาไปพิจารณาไปไอ้ เราเนี่ยไปยึดผู้รู้เป็นตัวเรา หรือเราเป็นผู้รู้หรือผู้รู้เนี่ยเป็นเราหรือผู้รู้เป็นของเราก็เห็นว่าไอ้เราที่ยึดผู้รู้นั่นน่ะเป็นสังขารเกิดดับไม่เที่ยงไม่เที่ยงอันนั้นแหละแค่นั้นแหละมันก็โลกไอ้ผู้รู้ก็ดับปุ๊บไป หายไป โลกธาตุก็ดับมันทั้งดับมันเหมือนดับทั้งภายในและภายนอก โลกธาตุทั้งอนันตจักรวาลดับปุ๊บไปหมดเลยไม่เหลือทั้งกายไม่เหลือทั้งจิตไม่เหลือทั้งผู้รู้ ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ นั่นแหละทางเดิน พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วมันเหลือแต่การภาคปฏิบัติ เนี่ยตอนนี้หมอเวลาหมอ พอเราบอกให้หมอมาพิจารณากายหมอก็ มันก็อยากทำมั่งไม่อยากทำมั่ง หมอไม่เห็นความสำคัญมันว่า พิจารณากายกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมในร่างกายจิตใจของเราหมอไม่รู้จุดจบของมันว่าต้องการที่สุดวัตถุประสงค์สุดท้ายต้องการอะไรหมอก็พิจารณาไปเรื่อยๆว่าไม่ชอบเลยพิจารณากายเราไม่ชอบเลยแล้วก็ทำไปแบบทำบ้างไม่ทำบ้างทำบ้างไม่ทำบ้างเบื่อเบื่อบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมา จับ มาเสพอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายตามความเคยชินอีกเพราะว่ามันไม่ชอบเพราะมันไม่เห็นความสำคัญว่าและไม่เห็นโทษที่มาเสพอารมณ์ที่มันโปร่งโล่งเบาสบายมันไม่พ้นทุกข์มันจะพาจมอบาย แล้วก็ไม่เห็นคุณของการ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าทางนี้ทางเดียวที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้คือสติปัฏฐานสี่ให้มีสติสัมปชัญญะ หรือสติปัญญาเห็นว่า ร่างกายจิตใจเราหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนคงที่ไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของของเรา เนี่ยต้องเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริง
ค่ะ ก็หมายความว่า ก็ให้พิจารณาไป แม้ว่าเราจะอยู่ในอารมณ์ตรงไหนแต่ภารกิจ มันก็เหมือนมีเราก็เหมือนกับว่าเราต้องพิจารณาไปใช่ไหมคะหลวงตา เข้าใจตรงนี้แล้วค่ะ
แต่เนี้ย ที่สังเกตเห็นหมออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาหมอพิจารณากายหมอก็ไปจับไปทรงความรู้สึกว่างไว้โปร่งโล่งเบาสบายไว้แล้วก็พิจารณาไปด้วยอันนี้ต้องเลิกเลยเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยมันไม่สามารถปลงปล่อยวางได้มันก็เราจับปลาสองมือ เราพิจารณากายพิจารณาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงไม่มีอะไรเที่ยงเลยที่ยึดมั่นถือมั่นได้แต่เรากลับว่าไอ้ผู้พิจารณา มันไปจับไว้มือหนึ่งแล้วคือไปจับโปร่งโล่งไปจับอารมณ์ที่โปร่งโล่งเบาสบายแล้วพิจารณาร่างกายพิจารณาความตายได้ด้วยความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายอย่างนี้พ้นทุกข์ไม่ได้มันเพราะว่ามันไม่เห็นว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยงไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้แต่เราเอาตัวเราไปยึดมั่นถือมั่นอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายไว้แล้วก็มาพิจารณาสังขารไม่เที่ยงมันก็ทุกอย่างแน่ไอ้ตัวเราก็ไม่เที่ยงที่ไปยึดโปร่งโล่งเบาอารมณ์ที่โปร่งโล่งเบาสบายก็เป็นสังขารไม่เที่ยงแต่เรากลับว่าเอาตัวเราเนี่ยยึดเป็นเที่ยงไว้แล้วไปยึดอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายที่ว่ามันเที่ยงไว้แต่แล้วก็พิจารณาร่างกายเห็นว่าไม่เที่ยงอย่างเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่เที่ยงทั้งหมด มันไม่เที่ยงทั้งหมดทั้งไอ้ร่างกายและตัวเราที่ไปยึดโปร่งโล่งเบาสบายและอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายเนี่ยมันไม่เที่ยงทั้งหมดนะไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้แต่เราเนี่ยยึดถือมั่นถือมั่นไว้จับปลาสองมือคือมือหนึ่งจับยึดไว้อีกมือหนึ่งไปพิจารณา ร่างกายเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อผิดพลาด
ตรงนี้จะแก้ไขยังไงคะหลวงตา
ก็เห็นว่ามันผิดแล้วก็
ให
ไม่ไป้ทำอย่างนั้นแค่นั้นแหละ
ทำความ เข้าใจเรื่อง ติด
ว่าไอ้ผู้ที่ไปติดอยู่ในโปร่งโล่งเบาสบายอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายอารมณ์โปร่งสบายก็ไม่เที่ยง
โปร่งโล่งเบาสบายว่า อันนั้นมันเป็นสังขารปรุงแต่ง แล้วคนที่ไป
ไอ้ตัวเราที่ไปติดอยู่ในอารมณ์โปร่งสบายก็ไม่เที่ยง
ก็ไม่เที่ยง ค่ะ อันนี้หมายความว่าอันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนที่จะไปพิจารณาหรืออาจจะต้องทำ
พร้อมกันเลยก็ได้พิจารณาไปแล้วก็พิจารณาพร้อมกันเลยถ้ามันลงไปจับไว้มือหนึ่งจับโปร่งโล่งเบาสบายมือก็ต้องเห็นว่าไอ้อารมณ์ที่ไปจับไว้ก็ไม่เที่ยงไอ้ผู้ที่ไปจับอารมณ์ก็ไม่เที่ยง
พร้อมๆกันเลย ก็ได้ ค่ะ คือ ระยะหลังนี้มันจะค่อนข้างชัดเจนนะคะหลวงตาว่าเมื่อไหร่ที่เราไปแช่ อยู่ในอารมณ์นั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยสบายแล้วค่ะมันจะรู้สึกตัวว่าไม่สบายตรงนี้ก็จะรู้สึกตัวเร็วขึ้นว่าตอนนี้เราแช่อยู่กับมันแล้วมันก็จะรู้สึกตัวเร็วขึ้นนะคะเพราะว่า คือวันไหนที่แช่เรารู้เลยวันนั้นทั้งวันชีวิตเราไม่ค่อยมีความสุข มันไม่สบายเลยอ่ะหลวงตาจะทำอะไรอะไรมันก็ไม่ไปไม่อะไรเหมือนขี้เกียจด้วยอะไรด้วยอะค่ะมันก็จะมี ตัวบอกว่าเป็นอย่างนั้นว่าเราขี้เกียจทำไมวันนี้เราขี้เกียจจังแล้วก็รู้สึกร่างกายเราก็ไม่ค่อย จะแอคทีฟหรือว่าแข็งแรงขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราไม่อยู่กับมันมันก็โอเคมันก็ไม่ เข้าใจที่หลวงตาพูดว่าเพราะนั้นน่ะตอนแรกก็ยังงงๆว่าเอ๊ะเราจะต้อง ทำความเข้าใจเรื่องอันนี้ก่อนหรือเปล่าเราต้องออกจากมันให้ได้ก่อนหรือเปล่าแล้วถึงมาพิจารณาแต่ก็ยังแอบพิจารณาเหมือนกันนะคะหลวงตามันก็เลย มันค่อนข้างจะสับสนนะคะแต่นี่เข้าใจแล้วว่ามันทำพร้อมๆกันได้ ค่ะ
ไม่มันชัดเจนไหมที่หลวงตาพูดเนี่ยหรือภาคปฏิบัติยังไม่ชัดเจนแต่ทฤษฎีอ่ะ ชัดเจนแล้วแต่ภาคปฏิบัติ
ค่ะ
ชัดเจนไหมว่าปฏิบัติยังไง
ชัดเจนค่ะหลวงตาเพราะว่า ก็เคยหลวงตาให้พิจารณามาก็สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เพียงแต่ตอนที่คราวที่แล้วที่หลวงตามาถามหลวงตา เรื่องว่าพิจารณาที่หลวงตาบอกเหมือนต้อง ชำแหละชิ้นส่วนออกมาให้หมดเลย แล้วก็ ให้เห็นว่าสุดท้ายเนี่ยมันสลายไปเป็นน้ำเป็นดินเป็นไฟอะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนนั้นก็มรณานุสติก็ใช้วิธีว่าตั้งแต่เกิดจนตายจนแก่จนเจ็บจนตายแล้วก็ไปเผา สภาพที่เผาแล้วที่จบแล้วเมื่อเผาเสร็จเนี่ยมันเป็นสภาพยังไง ก็ตรงนั้นก็เคยทำมาตรงนั้นอยู่แล้วค่ะหลวงตา ทีนี้ว่าจะต้องทำ
มันคือต้องต่อเนื่อง
ต้องตอนคือ
สำคัญคือความต่อเนื่องอย่าไปใส่ใจกับอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายว่างไม่ว่างอะไรอย่าไปสนใจ
ค่ะ
ใส่ใจแต่การพิจารณาเนี่ยความตายร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงให้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน ยิ่งหมอเนี่ยปกตินะมาแล้วแล้วไม่ได้ทำงานอะไรแล้วเนี่ยเวลาที่มันจะพิจารณาสามารถพิจารณาได้ทั้งวันทั้งคืนนะ
ในแง่ของการปฏิบัตินะคะหลวงตาอย่างเราสมมุติเรา พิจารณาเรื่องมรณานุสตินะคะอันนี้มันควรจะเริ่มตั้งจาก ไม่มีแล้วมาเป็นมีไหมคะตั้งแต่สเปิร์มกับไข่ผสมกันแล้วจน เป็นวัยเด็กวัยทำงาน แล้ววัยแก่วัยชราวัย แล้วก็ตาย
ตายแล้วก็ต้องเห็นชัดว่ามันไปเผาหรือไปฝังอะไรแล้วสุดท้ายกลับไปสู่ดินน้ำลมไฟกลับคืนสู่ธรรมชาติตามเดิมมาจากธรรมชาติกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ค่ะค่ะ
ต้องพิจารณาหนึ่งสำคัญสุดคือหนึ่งต้องต่อเนื่องการพิจารณาท่านี้ถ้าไม่ต่อเนื่องจิตใจมันไม่ปลงปล่อยวางได้เพราะว่ามันพิจารณาแป๊บแป๊บแป๊บก็ไปเพลินโลกหลงโลก หลงไปจับอารมณ์หรือหลงโลกหลงไปยุ่งวุ่นวายในโลกไปคิดเรื่องโลกฟุ้งซ่านในโลกไปดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์มือถือ ไปเพลินคุยเพลินกินเพลินเที่ยว อันเนี้ยมันไม่สามารถปลงปล่อยวางได้เพราะว่าจิตมันกำลังจะปลงอยู่ดีๆก็ไปหากิเลสมาใส่ มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็เลยไอ้ที่ปลงอ่ะกับไอ้ที่เราไปหากิเลสมามันไม่เท่ากันมันไม่ทันกันตายซะก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะหลวงตามันขาดความต่อเนื่อง
นี่คือจุดบอดของผู้ที่ปฏิบัติธรรมคือ
ค่ะ
พิจารณาเพียงแค่บางทีกันพิจารณาในรูปแบบ พิจารณาอยู่ในรูปแบบนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ไม่ได้นานหรอกวันนึงได้ไม่ตั้งกี่นาที แต่เพลินในโลก24ชั่วโมงเพลินในโลกเพลินในโลกโลกเพลินเล่นโทรศัพท์มือถือเพลินกินเพลินเที่ยวเพลินสังสรรค์เนี่ย เพลินไปจับอารมณ์ว่างโลกโปร่งเบาสบายเพลินตั้ง24ชั่วโมงลองคิดดูสิว่า ไปเพลินโลกเพลินจับอารมณ์เนี่ยกี่ชั่วโมง แต่ปฏิบัติพิจารณาถึงความตายความไม่เที่ยงของสังขารเนี่ยกี่นาที มันเทียบกันไม่ติดระหว่าง งานที่จะปลงปล่อยวางกับงานที่เป็นกิเลส
กราบขอบพระคุณค่ะ
กลับขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตา ก็จากที่เมื่อกี้ความเข้าใจที่หลวงตาอธิบายพี่หมอ ก็คือว่า เหมือนความเข้าใจตั้งต้นหรือจุดประสงค์ คือต้องให้เข้าใจตรงจุดนี้ค่ะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรหลวงตาสอนอะไรการพิจารณาเพื่ออะไร ให้เข้าใจในสิ่งที่ คือเหมือนกับว่าอยู่กับปัจจุบันฟังที่หลวงตาเมตตาสอน ให้เห็นในจุดประสงค์ จริงๆของเหมือนมาฟังธรรมธรรมะคืออะไร และที่หลวงตาให้ทำแบบนี้ทำไม ผลมันคืออะไร มันปล่อยวางกันที่ตรงไหนแบบนั้นนะเจ้าค่ะหลวงตา ซึ่งทั้งหมดก็คือความเข้าใจณตอนนี้ คือหลวงตาก็เมตตาบอกว่าการพิจารณาทั้งหมด คือมันเพื่อมาเห็นสัจธรรมความจริง จากที่ด้วยอวิชชาความไม่รู้ที่หลวงตาสอนคือมันเกิดมาด้วยความไม่รู้ไม่รู้ว่าทั้งหมดอะ ความมีทั้งหมดอะ มันไม่เคยมีอยู่จริง คือเราอะหลงยึดตั้งแต่เกิดมาคือ ด้วยการที่ได้รับการ จะเรียกว่าเหมือนกับ ตั้งแต่เกิดมาจริงๆเราก็ไม่รู้เราไม่ได้ชื่อนี้เราไม่ได้เป็นคนนี้ แต่พ่อแม่ทุกคนเรียกเราว่าเราเป็นแบบนี้เราก็ยึดหรือเราก็เข้าใจมาตลอดว่าเราเป็นคนนี้เราเป็นแบบนี้เราเป็นอย่างนี้ แต่ที่หลวงตาสอนและ เหมือนเข้าใจใหม่ เรียนรู้ใหม่มันเหมือนกับเป็นการ เป็นความเข้าใจใหม่อย่างนั้นนะเจ้าค่ะว่าไอ้ที่เราเข้าใจมามันคือเข้าใจผิด ไอ้ที่ทุกข์อยู่ก็เพราะเข้าใจผิด มันก็เลยมีผู้ทุกข์ แต่ความทุกข์อ่ะคือมันทุกข์สิ่งเนี้ยมันทุกข์ เราอ่ะคือตัวทุกข์ หลวงตาก็ให้เหมือนกับว่าหลวงตาก็เลยมา บอกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านทรงค้นพบที่หลวงตา ให้เพียรให้เห็นคือให้เห็นว่า มันไม่มีอยู่มันไม่ใช่เราจริงๆแบบนั้น มันไม่ใช่ให้ทำอะไร หลวงตาไม่ได้ให้ไปทำอะไร มันเหมือนเป็นความเข้าใจใหม่เรียนรู้ใหม่ จากที่ไม่เคยจากที่เข้าใจอ่ะคือให้มารู้ซะว่าเข้าใจผิดตรงไหนแล้วเข้าใจใหม่ อย่างที่แม่มุ้ยแม่โมหรืออาจารย์ทุกท่านบอก คือจริงๆแล้ว ไม่ได้ให้ไปทำอะไรแต่ให้เข้าใจความจริงอะค่ะ ความคิดทั้งหมด ความคิดไม่ใช่ความจริง ความจริงอะ ความจริงที่มีอยู่จริงความจริงในสัจธรรมความจริงคือมันไม่เคยมีตัวเรามาตั้งแต่แรก คือให้มาเข้าใจ ให้มาเรียนรู้กันตรงเนี้ย ไม่ได้ให้ไปเปลี่ยนแปลงอะไร ให้เข้าใจสมมุติเป็นสมมุติสมมุติคืออะไรสมมุติทั้งหมด มันไม่มีอยู่จริงเป็นยังไง แบบนั้นเจ้าค่ะ มันจึงไม่ได้หลวงตาจริงๆแล้วหลวงตาไม่เคย ความเข้าใจตอนนี้คือหลวงตาไม่ได้เคยบอกให้ ใครต้องไปทำอะไรเพิ่ม ไม่ได้เคยบอกหนูว่าให้ ไอ้ที่หลวงตาบอกว่ายึดอ่ะคือเหมือนกับว่าแค่ให้เข้าใจว่าคือมันเข้าใจผิด มันถึงไปยึดมันคิดว่ามีมัน ถึงคิดว่าความมีทั้งหมดอ่ะมันมีอยู่จริง หลวงตาแค่มาบอกให้รู้แก่ใจ ตัวเองให้รู้แก่ใจทุกคนว่า มันเข้าใจผิดมันเข้าใจผิด มันไม่ได้มีตัวมันอยู่จริงๆ ให้รู้ว่ามันโง่ แบบนั้น ความไม่เที่ยงเป็นยังไงหลวงตาก็เมตตาอธิบาย มันก็จริงที่ เวลา ที่ไปอยู่แต่กับแค่ความคิด ความคิดจาก จริงๆความคิด พอดูจริงๆมันก็ไม่รู้อยู่ไหน เราก็ไปหลงอยู่แก่แค่กับสิ่งที่มโนขึ้นมา แล้วไปหลงจริงๆจังๆแบบนั้น เหมือนที่หลวงตาบอก ความจริงมีแค่อย่างเดียว ให้รู้ซะว่า ตัวเราที่คิดว่าเราอ่ะมันไม่เคยมีอยู่จริงๆแบบนั้นเจ้าค่ะ
สาธุพิจารณานี่แหละอย่างที่เราพูดนี่แหละให้มันต่อเนื่องไม่ขาดสาย ให้มันลงแก่ใจ ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จ มันเป็นมายา ที่เรานึกว่าเสมือนว่าจริงมีอยู่จริงยึดได้จริงมีสามีที่จะยึดได้จริงตัวเราจะยึดสามีได้จริงมันเป็นมายา ไม่ได้ยึดได้จริงหรอกสุดท้ายก็ต้องสิ้นสมมุติ มันต้องมาพิจารณาต่อเนื่องไม่ขาดสาย ทุกอย่างเนี่ยความรู้สึกเป็นตัวเรา เป็นของเรา ที่สุดมันก็เป็นแค่สมมุติเป็นมายาหลอกลวงเราไปวันๆหนึ่ง
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงตา